vFIX พลิกโฉมบ้านปี2
พอดีเข้าไปใน Facebook ของ Thaiwatsadu แล้วพอดีเราก็เห็นว่ามีกิจกรรมให้เข้าไปร่วมสนุกโดยการให้ถ่ายพื้นที่ที่เราอยากจะปรับปรุงภายในบ้าน ก็อยากจะมีครัวใหม่ที่มันดีแล้วเป็นสัดส่วนมากขึ้น เราก็เลยลองถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปค่ะ
ภายหลังจากที่เราคัดเลือกผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมทาง vFIX เองก็ได้เข้ามาสำรวจพื้นที่หน้างานของบ้านลูกค้านะครับผมซึ่งเป็นห้องครัวนะครับ
เหมือนเรามูฟครัวออกไปอยู่นอกบ้าน ก็เลยเอาโต๊ะมาตั้ง เอาแก๊สมาวาง ก็เลยทำให้ครัวที่บ้านไม่ค่อยมีสัดส่วนค่ะ เวลาใช้ทำครัวจริงๆอ่ะมันจะค่อนข้างมืด เพราะว่าไฟที่เราติดตั้งก็ไม่ได้ใหญ่ แล้วก็เวลาที่จะล้างจานนะคะ ก็ต้องมูฟออกไปล้างข้างบ้าน เพราะว่าเราไม่ได้มีพวกซิงค์มีสัดส่วนอะไรในการทำครัวที่ดีอะค่ะ
หน้างานจะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับผมแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่นะครับเป็นการใช้งานเต็มพื้นที่เลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับค่อนข้างอยู่กระจัดกระจายอะไรพวกนี้ครับพื้นไม่ได้มีการเทโครงสร้างไว้นะครับก็จะเป็นพื้นบล็อกปูถนนนะครับในส่วนอื่นที่มีปัญหาร่วมด้วยนะครับก็เช่นพวกผนังด้านข้างนะครับที่มีการแตกร้าวอะไรพวกนี้ครับ
ก็ทีมงานติดต่อมาค่ะ แล้วก็มีออกแบบครัวให้เราได้ดูค่ะ แล้วเราก็บอกความต้องการว่าบางทีของเราเยอะเพราะเราทำครัวบ่อย ก็เลยอยากได้พื้นที่การใช้สอยที่เยอะ แล้วก็มีพื้นที่ที่มีสัดส่วนมากขึ้น เตรียมอาหารได้สะดวกค่ะ
เราก็ส่งข้อมูลให้ทางฝ่ายดีไซเนอร์ของเราเองนะครับเป็นผู้รับเรื่องต่อนะครับผมแล้วก็มีการออกแบบนะครับเพื่อให้ฟังก์ชันต่างๆตรงตามที่ลูกค้าต้องการให้มากที่สุดนะครับผม พอออกแบบฟังก์ชันแล้วนะครับ
แล้วก็แนะนำในเรื่องของการเลือกวัสดุค่ะ
วัสดุปิดผิวต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นวัสดุที่ทางลูกค้าเป็นคนเลือกนะครับ
ซึ่งเราก็มีส่วนในการเลือกวัสดุที่ตกแต่งด้วยค่ะ
ซึ่งทางลูกค้าต้องไปเลือกที่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านนี้เองนะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้ามาทำให้ครัวที่บ้านค่ะ
โดยที่การเตรียมพื้นที่ที่ว่านี้จะปรับสภาพให้มันเรียบนะครับผมแล้วก็มีการให้ระดับไว้นะครับว่าระดับในการเทอยู่เท่าไหร่นะครับผมการให้ระดับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการเตรียมเรื่องท่องานระบบนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำงานลงเหล็กเสริมนะครับ ลงเหล็กเสริมเรียบร้อยแล้วเราถึงจะมาเทพื้นนะครับผมหลังจากที่เทพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการก่อผนังด้านหลังนะครับผมซึ่งเราไม่ได้ก่อเต็มผนังนะครับเราก่อแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ภายหลังจากงานก่อผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับซึ่งต้องก่อขาก่อนนะครับผมแล้วก็เท top เคาน์เตอร์นะครับเราจะเว้นระยะไว้นะครับตามอุปกรณ์ที่เราจะต้องติดตั้งนะครับ ผนังที่ว่านี้ก็จะมีแผงที่เป็นระแนงไม้นะครับผมสีธรรมชาตินะครับผมหลังจากนั้นก็จะมีตัวที่เป็นผนังกันเปื้อนนะครับผมที่เหนือตัวเคาน์เตอร์ครัวปูนตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแปะกระเบื้องลายอิฐนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการตกแต่งเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้อง top ตัวนี้นะครับโดยที่จะต้องเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับอ่างล้างจานนะครับผมแล้วก็เตาฝังนะครับให้พอดีกับช่องที่เราจะต้องติดตั้งนะครับถัดมาครับก็จะเป็นงานปูกระเบื้องพื้นนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะทำงานทาสีผนังนะครับผมทั่วทั้งห้องเลยนะครับผม การติดตั้งอุปกรณ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟนะครับผมแล้วก็หลอดไฟนะครับสวิตช์แล้วก็ปลั๊กด้วยนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีติดตั้งอุปกรณ์เครื่องดูดควันด้วยนะครับลักษณะของเครื่องดูดควันก็จะเป็นต่อท่อข้างนอกนะครับผม ระยะเวลาในการทำงานนะครับผมอยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับซึ่งก็เป็นไปตามฟังก์ชันนะครับแล้วก็รูปแบบที่ทางลูกค้าได้เลือกไว้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นที่น่าพอใจกับทางลูกค้านะครับ
ครัวสวยมากๆ แล้วก็ดูเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ เวลาทำกับข้าวก็คือตอนนี้ไฟก็สว่างแล้วทุกอย่างก็คือเหมือนเราสามารถที่จะทำครัวได้สะดวก แล้วก็มีสัดส่วนที่ดีเก็บของได้เยอะขึ้นค่ะ ก็รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณ vFIX แล้วก็ Thaiwatsadu ค่ะ
เรียกใช้บริการช่าง vFIX โทร 1308 หรือติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ vFIX ที่ Thaiwatsadu และ BNB Home vFIX ช่างมือหนึ่งเรื่องบ้านคุณ